สวัสดีครับ อันนี้เป็นม้วน hi8 ที่ลูกค้าส่งมาแปลง ลูกค้าส่งมาหลายม้วน ม้วนส่วนใหญ่ก็จะมีราในลักษณะตามม้วนนี้เลย ลักษณะเหมือนกันคล้ายๆกันทุกม้วน อันนี้เป็นม้วนสุดท้ายที่ผมแก้นะครับ ก็เลยมาถ่ายไว้ก่อน มาให้ลูกค้าได้เห็นว่าราเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วจะแก้ยังไงนะครับสำหรับม้วนประเภทนี้ราจะไม่ค่อยกินด้านหน้าฟิล์ม ด้านหน้าฟิล์มจะใสสวยแบบนี้แหละครับ แต่ราเนี่ยจะกินที่ขอบฟิล์มทั้งหมด แต่เมื่อกินที่ขอบฟิล์มแล้วเนี่ย มันทำให้เนื้อฟิล์มติดกัน พอเนื้อฟิล์มติดกันเราไม่สามารถเอาเข้าเครื่องได้ พอเข้าเครื่องฟิล์มก็จะขาดทันทีเมื่อหมุน วิธีแก้ก็คือเราต้องมาค่อยๆดึงมันออก เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมไขน็อตแล้วก็ลองดึงดูแล้วนะครับ แต่ประกอบคืนมาใหม่ให้เป็นรูปเหมือนเดิมนี้เดี๋ยวผมดึงออกมาเลยนะครับ เห็นไหมว่ามันมีราลักษณะนี้ เป็นขาวๆเกาะอยู่ มันไม่ได้มีแค่ด้านเดียว มีทั้งด้านนี้และอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเนี่ยเรามองไม่เห็นอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันถูกปิดอยู่ แต่มันมีทั้งสองด้านครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่าตอนที่ดึงมันเป็นเสียงยังไงนะครับว่ามันติดยังไงเนี่ย เห็นไหมครับ มันติดตลอดนะครับ แต่ถ้าเป็นบางม้วนเนี่ยมันจะติดแน่นเลยครับ ดึงไม่ค่อยออก แต่นี่ยังไม่แน่นมากครับ ก็ยังพอแกะได้ไหมครับแต่ต้องค่อยๆทำครับ ตอนดึงเนี่ยก็ต้องกั้นหายใจ เพราะว่ากลัวมันขาดครับ อันนี้ผมดึงไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงที่มันดังครับ เพราะมันติดกัน ถ้ามีม้วนแบบนี้ให้รีบนำมาแปลงนะครับ ถ้ามันมีอาการมากกว่านี้ มันก็อาจจะทำให้เล่นไม่ได้นะครับ แต่ถ้าม้วนใครยังสะอาดอยู่รีบนำมาแปลงเลยครับ คุณภาพก็จะได้สมบูรณ์ดีนะครับ ครับ ขอบคุณครับ